ในวันนี้เธอได้รับมอบหมายงานจากท่านประธานให้เธอช่วยอยู่ดูแลหุ้นส่วนคนสำคัญของทางบริษัทเนื่องจากว่าวันนี้ทางผู้ถือหุ้นจะเดินทางมาที่นี่ในวันนี้และที่สำคัญเขาตั้งใจจะมาดูงานที่นี่สักสองสามวันก่อนจะเดินทางกลับถัดมาเธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูหน้าห้องทำงานแล้วเธอนั้นก็ได้ลุกขึ้นออกไปเชิญผู้ถือหุ้นส่วนของบริษัทเข้ามาด้านในแต่เพราะด้วยความบังเอิญว่าผู้ถือหุ้นส่วนคนนี้ก็คืออดีตเจ้านายคนเก่าของเธอที่เธอเคยร่วมงานด้วยกันมาในตำแหน่งเลขาอยู่ประมาณเกือบหนึ่งปีก่อนที่เธอจะตัดสิน
夫は以前勤めていた会社の先輩で、優しくて真面目な人です。忙しいから夫婦の時間が少なくて寂しいけど、そばで支えることができて幸せ。
お前、
ใจลาออกและได้มาสมัครงานที่นี่ในตำแหน่งเลขาท่านประธานเหมือนกัน
葉山と一緒だ。
お電話ありがとう。
พอผู้ถือหุ้นหรืออดีตเจ้านายของเธอได้เข้ามาข้างในเธอก็ได้ยกกาแฟมาเสิร์ฟให้กับเขาพอเขาจิบกาแฟไปได้นิดเดียวเขาก็ได้เรียกให้เธอเข้ามาหาและได้เอ่ยถามเธอว่าสถานที่ทำงานใหม่ของเธอโอเคไหมถ้าอยากจะกลับไปทำงานที่เดิมกับเขาก็ให้บอกเขาได้เลยเดี๋ยวเขาจะให้เงินเดือนมากกว่านี่เสียอีกแอร์แล้วก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะมาเจอเธอที่นี่และได้เจอกันอีกครั้งส่วนเธอนั้นก็ได้ขอบคุณและปฏิเสธเจ้านายคนเก่าของเธอแบบสุภาพเพราะว่าตอนนี้เจ้านายคนเก่าของเธอก็เปรียบเสมือนลูกค้าคนสำคัญแล้วหลังจากนั้นเธอได้ขอตัวกลับไปนั่งทำงาน
安倍さんは私たち夫婦。
人が少ないからさ。
ต่อ หลังจากนั้นเธอก็ปล่อยให้ท่านประธานและผู้ถือหุ้นก็ได้นั่งคุยงานกันต่อพอใกล้ถึงเวลาเลิกงานทางผู้ถือหุ้นก็ได้ขอตัวกลับเข้าที่พักส่วนเธอและท่านประธานก็ได้ช่วยกันคียอไร้งานที่ค้างไว้ให้เสร็จก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านสามวันถัดมาในตอนเช้าทางผู้ถือหุ้นก็ได้โทรศัพท์มาหาท่านประธานและจับใจความได้ว่าทางผู้ถือหุ้นหรืออดีตเจ้านายของเธอนั้นต้องการยืมตัวเธอให้กลับช่วยงานที่บริษัทของเขาสักสองสามวันหลังจากนั้นก็จะส่งเธอกลับคืนมาให้ส่วนท่านประธานก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธคำขอของเขาได้ก็เลยตัดสินใจบอกให้เธอไปช่วยงานเขาหน่อยเป็นเวลาสามวันตามที่เขาขออามา
本当ですか。申し訳ございません。はい、すぐにお伺いします。すいません。黒川さんに渡した資料、あん中にさ、安倍さんの資料入っててさ。うん。
วันถัดมาเธอก็ได้เดินทางเข้ามาพบกับอดีตเจ้านายคนเก่าของเธอตามคำสั่งของท่านประธานและทางอดีตเจ้านายของเธอก็ได้เดินมาบอกให้เธอมาช่วยทำหน้าที่เป็นเลขาเหมือนเดิมเหมือนที่เธอเคยทำมาก่อนและได้บอกให้เธอเริ่มทำงานได้เลย